หันหน้ารถไปทางนู้นนะ หันหน้ารถไปทางนู้นแล้วก็ถอยหลังเข้ามา เดี๋ยว โอเค หลวงปู่อายุ90กว่าปีแล้วนะครับ96ปีใช่ไหมแต้ม
ใช่ครับยังแข็งแรงอยู่เลย
หลวง โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลย96ปีนะครับเรายังได้แบบเว้าแบบคล่องเลยนะครับ หลวงปู่นะครับ96ปีแล้วนะครับ เป็นพระที่อาวุโสน่าจะอาวุโสสุดแล้วในขอนแก่นนะครับ อายุท่านก็96ปีนะครับ96นะฮะแล้วก็อย่าลืม59และ57ด้วยนะครับ
เอ้า มันตัวเดียวกันของผมต้นเนี่ย
แก้งวานี่แหละ
นั่น
ทะเบียนลงท้ายด้วย59คือกันเลยครับ
59 อ๋อผมรู้แล้ว
ทำไมครับ
ซื้อมางวดสองงวดไม่ออกต้องใช้จะรอออกพร้อมไป
ใช่ไหมเอาละอย่า
นะเหมือนกันเลย
เอาหาเก่าอีหลี
ลืมนะครับงวดนี้
59
เอาด้วยความ
59 คือกันโดย
59 59
บังเอิญ
บังเอิญ มันจะบังเอิญอะไรขนาดนี้นะฮะ
ก็ไก่ก็ไก่เหมือนกันเลยก็ไก่เหมือนกันเลย
ไม่ได้ออกรถที่บริษัทเดียวกันนะคนละบริษัทนะครับ
เอาไปทำไมมันเหมือนกัน ก็ไก่59ไปก็ไก่59
แบตผมหมดนะโทษทีมันตัดไปเลยก็เลยเอาอีกเครื่องหนึ่งมาไลฟ์ให้ดูกัน นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากวัดเนี่ยก็จะกลับไปทานข้าวที่ออฟฟิศแล้วก็จะมีไลฟ์สดช่วงบ่ายนะครับ ป้าก้อยนะฮะยังอยู่นะฮะเมื่อคืนก็ไปเซอร์ไพรส์น้องๆกันนะครับ ฝากติดตามงานป้าก้อยด้วยนะฮะเดือนนี้นะครับ เดือนนี้ก็มิถุนา
เดือนนี้หมดไปแล้วเดือนเลือด
นะครับ
7 มิถุนา
7 มิถุนา
ยังจัดอยู่เหรอ
แกปเปอร์
<laughs> คู่ปรับป้าก้อย
แกปเปอร์ ตัวต่อตัวเลยไหม
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับที่ หลวงปู่เจิมรถให้น้องนะครับ
จะเปิดไปสิออกดิ
โอเคค่ายนะ
รถบอล รถเป็น มอเตอร์ไซค์
บีเอ็มไง บอลน่วงมาดูก่อน
ฝ่ายอยู่นี่ปู
มาได้หน่อย
เลขที่ออก
ไม่ออกมาหลายงวดแล้วนะฮะ59 ผมว่างวดนี้แหละใช่ไหมนุก
มัน รอกันไง ผมว่ามันรอ ทำไมไม่ออกวะรถใหม่สองงวดแล้วสงสัยรอกันเห็นไหมมาเหมือนกันเลยก็ไก่ด้วย
รอกันใช่
5759มันบ่ของไอ้หาที่สามมาที่
ถ้าออกนี่ดังเลยนะเนี่ย
ลองดูนะครับ
ดังเลยเจ้ามือหวยมาอุ้มแน่ๆ
อันของไป5759ใช่ไหมของผมบ้านเลขที่53 57 59 53
โอ้
เอาละ เขาต้องวิ่งหาแล้วงวดนี้เขาต้องวิ่งหาแล้ว
ห้ามีแน่นอน ห้าต้องมา
5ต้องมานะผมคิดว่ามัน
535957นะครับ ก็นะครับ3ตัวฮะลองดูครับเผื่อมีโชค
ปุ๊บ ที่แรกเขาจะบ่เสือผมเลยแหละผมตัวเขามาสองงวดแล้ว ตอนที่นี่มาแบบนี้ปั๊บ รับรอง
น่าจะแล้วล่ะเนาะ
น่าจะแล้วเลย สไตล์เขาแล้วครับเท่ๆสไตล์เขามัก
<laughs>
สาวหล่อสาวหล่อสาวหล่อนะฮะ
สาวหล่อสาวหล่อสาวหล่อ
คันนี้นะครับน่าจะได้ไปเดินแบกวัวพรุ่งนี้ซื้อวัว3 ตัว แล้วเย็นนี้น่าจะไปต่อเหล็กขึ้นอยู่
เพื่อนนะโครงการเพื่อนนะ
คอกไว้ใช่ไหม
ต่อเหล็กให้รถเฟื่อน
ใช่ไหมไม่เป็นครับขอต่อเหล็กขึ้นได้ไหมไม่เป็น
<laughs>
ขอต่อเหล็กขึ้นได้เดี๋ยวว่าจะไปซื้อวัว
เขาออกรถไอ้แรปเตอร์มาก็เพื่อขนวัวนั่นแหละ
คนวัวคนวัว
เออ
โอ้ย มีการไปขอ
ไป
เฟื่อนต่อโค้งเหล็กขึ้นเพิ่นสิขนงัวว่าซั่นธนดล แผ่นทองแผ่นทอง ก็ขอบคุณพี่ๆ FC นะฮะ วันนี้ขอคนละ2แชร์นะฮะใครแชร์แล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวไปแชร์ช่วงบ่ายหรือเย็นอีกรอบหนึ่งนะฮะเพลงฉัตรนภานะครับ ฝาก ขอคนละ2แชร์นะฮะ1แชร์เดี๋ยว มันอาจจะคนไม่เห็นเนาะ ก็ขอหน้าเฟซทุกคนนะฮะคนละ2แชร์นะสำหรับ FC นุกปายนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับตอนนี้ก็ 200,000 จะ 300,000 วิวแล้วไปเร็วมากนะฮะวันนี้ขอให้ลุ้นล้านแตกนะครับ เพื่อนน้องจะได้ขึ้นไปติด1ในมาแรง YouTube Thailand อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งล่าสุดเพลงนุกก็ขึ้นไปติด1ในมาแรงแล้วนะครับวันนี้ก็อยากให้ขึ้นไปติด1ในมาแรงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เฟซผมโพสไม่ได้ฮะอีกวัน 6-7 วันนะครับ ตอนนี้โดนบล็อกมา20 กว่าวันแล้วนะครับ เพราะไปโพสต์กระชายขาวนะฮะนั่นแหละครับผมเลยโดนบล็อก <laughs> บอกว่ากระชายขาวแก้โควิด Facebook บอกว่าเป็นการเนื้อหาบิดเบือน ว่างั้นอ้าวตายแล้ว แค่โพสต์กระชายขาวก็โดนบล็อก
ตอนนี้
เขาไม่ให้พูดเกี่ยวกับโควิดเลยถ้าคนที่มีคนติดตามเยอะๆหรือข้อมูลชี้ข้อมูลทางการแพทย์หรือวัคซีนหรืออะไรเนี่ย เขาจะไม่ให้เราโพสต์เลย เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรเฟซมันจะ AI มันตรวจจับเจอแล้วมันก็จะบล็อกเราเลยหาว่าเราแบบเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรืออะไรเงี้ย
ลงคลิปกับอะไรกัน
ซึ่งจริงๆเราก็เอาข้อมูลมาจากเขานั่นแหละมาเผยแพร่ต่อ <laughs> เหนื่อยใจ ผมก็เป็นคนแบบไม่อยากเล่นเฟซหลายเฟซอ่ะผมก็เลย รอเฟซนี้เฟซเดียวให้กลับมานะครับตอนนี้
ไป
ตอนนี้ก็มาสิงสถิตอยู่ในTikTok ไลฟ์ TikTok นะครับ มีอะไรก็ บอกกล่าวพี่น้องกันทางนี้นะครับ PPFC นะครับ แชร์เรียบร้อยขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ออมแอม ออมแอมน่าจะรออยู่ออฟฟิศนะครับ
เ
เปิดเลยบ่ครับ เขาบ่ทันได้ติดอันนี้ ไปยังไงนี่ ให้สตาร์ทรถ
สตาร์ทกด
กุญแจอยู่ไหน สตาร์ทแบบไหน ปุ่มนี่เหรอ
อย่าเบรกแล้วกด
ปูเหยียบนี่ เหยียบนี่ลงไป กดนี่ใช่ไหมไป แล้วก็กดนี่คิ้วไฟเขียวๆนี่ กด
นี่
เอง
หลวงปู่96 ปีฮะ สตาร์ทรถให้ด้วยวันนี้นะครับ ขับขี่ปลอดภัยเด้อไปไป นะครับ ก็ขอให้เป็นรถที่ค้ำคูณค้ำคูณ แฟนเจวันสวยไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบ สวยสวยสวยรถน้องสวยมาก
วิทะเบียนรถเหมือนกันเลยนะ59
เออ แปลกบังเอิญมากบังเอิญมาก
ลงท้ายด้วย 5กายบังเอิญมากเลยวะ อันนี้มันไม่ได้เลือกอันนี้เขาเลือกให้มันนะศูนย์อะ
เออเขาเลือกมา
บังเอิญมาก 59ต้องมาแล้ว
มัน
สวยมากเลย ทำสวยมากค่ะ
น้องยีนมายังงอน
กำลังมา
ตามหน่อย เสร็จแล้ว
แกว่าหิวข้าว
อะไรนะ
ไอ้แกมันว่าหิวข้าว
ไปกินที่ออฟฟิศกับข้าวเยอะเลย กลับออฟฟิศเลยเพราะจะไปเตรียมงานปลายด้วยช่วงบ่ายเขาจะไลฟ์กัน กลับไปกินข้าวออฟฟิศนะ เพราะกับข้าวเยอะมากเดี๋ยวมันจะไม่หมด FC ส่งมาให้เยอะเลย เชิญป้าก้อยด้วยแม่เบนด้วย
พอกวายว่าได้ออกสุดมาจอยพอก
อะไรจ๊ะ
วายว่าได้ออกสุดมา
ไม่มีความบังเอิญ เออกอไก่เหมือนกันด้วย
หรือเปล่าไลฟ์สด
เออว่าเพิ่งสังเกตนะนี่เพิ่งสังเกต
พอกวายไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยถึกจับจูด
เหมือนกัน FC กับตาดีดีเนาะ FC นี่เก่งครับ
อะไร
เขาบอกว่ากอไก่เหมือนกันด้วยพี่สิงห์ดูดิ
หรอ
เออ
เออจริงว่ะ
ตาดีกว่าเขาบนนี้ FC นะ
นี่เดี ทะเบียนรถเดี๋ยวเขาไม่เกิด
คำว่าช่างสังเกตกับจับผิดเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ
เออ
FC เราเนี่ยไม่รู้ว่าจับผิดหรือช่างสังเกตนะครับ
มาเอาไป
เขาใส่นาฬิกาคู่กันกับเห็นได้เหมือน
อันนะ ก็คือไปนะเนาะรถเนาะก็ได้
เฮ้ยตาดีครับ
วันนี้จะเอา ซื้อมาแล้วจะเอาไปดู
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะมี live stream จากบริษัทให้ชมกันนะครับ เพจ บ้านสิงห์ เพจบ้านสิงห์นะครับ หรือเดี๋ยวเขาจะแชร์กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูมันเพราะเพจมีหลายเพจมากตอนนี้ แต่น่าจะเป็นเพจบ้านสิงห์นะ เดี๋ยวรอติดตาม ก็จะมีการไปก็จะรับของขวัญจากพี่ FC ทาง
<laughs>
stream สด
เขาบอกว่าเพื่อนเอามาแจกเลยล่ะค่ะ
ก็ มีโชว์ เล็กๆจากนุกปายนะครับ แล้วก็มี เพื่อนๆพี่น้องศิลปินนักร้อง พี่ๆทีมงานในบริษัทก็จะมาอวยพรให้น้องปาย แล้วก็ โอ้หลายอย่างอยู่นะครับ กิจกรรมในวันนี้
กระเป๋าหนู
ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามทางหน้าจอนะครับ
หนู
ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ 4-5 ชั่วโมงเลยนะครับ
ใครไม่เป็นถือกระเป๋าเหรอมึงอ่ะ
ครับเนี่ยครับ
โทรศัพท์นุก
ลูกธนดลใส่แม่เป็นถือกระเป๋านิสัย
โอเคพ่อแมน
ป้าด
แม่เป็นก็ไม่รู้เด้อุ้ยกระเป๋าหนูพอนะ
ใส่ฮอดแม่ถือกระเป๋าเด้ซุมือนี่ก้าวหน้าเด้
อยู่กับแม่น้องหน่อยเนาะ
นุกธนดลนะใส่แม่เขาอ่ะ
แผนมันหรือเปล่าเสียง
ใส่แม่เขาอ่ะ
แผนเหรอ
อันนี้เราให้ผูกใครผูก
อะไร
เราก็ไปผูกเองก็ได้
ต้องผูกออกได้มั้ง
มีเขาจะมาหนักไหมเนี่ย หูทางเลยครับหูทาง
ปลายไปไหนแล้วล่ะ
ตกลงหัวเราะ
อ๋อไปส่งหลวงปู่ไปส่งหลวงปู่ ก็ สวยงามสวยงามนะครับ
อ๋อที่ยอดแสงของป่ะ
ชอบจังเลยอ่ะข้างหลังนั่งได้สามคน โดยประมาณ สวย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  โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ ไปเจอกันช่วงบ่ายที่ live streaming ของทางบริษัทนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่า
มาถ่ายคู่ถ่ายคู่ก่อน
จะไลฟ์ที่เพจอะไรนะครับ เดี๋ยวให้ น้องนกกับน้องปาย
แล้วหนึ่งสองสาม
กลับไปแวะทานข้าวก่อนนะครับ
อีกรูปนึงนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆ
ทุกคนก็พักทานข้าวนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะฮะทุกคนนะครับช่วงนี้โควิดระบาด ก็ป้องกันตัวเอง
ถ่ายพี่ลุงมา
save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับเราไม่สามารถจะ save คนอื่นได้เลยนะครับเราต้อง save ตัวเองนะครับ
ขอบคุณเอ็มค่ะ
<laughs>
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะคะอีกรูปนึงนะ
รักบ้านสิงห์ขอบคุณครับ
น้องเอ็มยิ้มหวาน
มาทำไม เดี๋ยวนะฮะ มีแขกรับเชิญมาครับผม คุณแจ็คกี้ณัฐวุฒิครับ
น่ารักจังเลย
คุณมาทำไมครับผม
ผมมาทำบุญครับ
คุณมากับใครครับ
มาคนเดียวครับผม
มาคนเดียวนะฮะตอนนี้เขาเสร็จแล้วครับเขากำลังจะกลับออฟฟิศครับคุณแจ็คครับ
อันอ่ะ
เขาเสร็จแล้วมึงมาทำไม
<laughs>
ฮะ
อ่า
มันเป็นกันอย่างนี้ไงไอ้พวกเนี้ย ตื่นไม่ค่อยทันหรอก ไม่เป็นไรนะฮะก็เอาที่สะดวกนะครับวันนี้เป็นวันดี ปายก็ไม่อยากจะด่าใครเพราะปายไม่ด่าใครอยู่แล้วนะฮะ
ด่าผมไม่แล้ว
<laughs> ด่านกใช่ไหมด่าแต่นก
ด่าแต่ผมครับ
นี่ด่าแต่ผู้เดียวเนี่ยแหละ
ขอบคุณกาด่าแต่ผมบริการด่าปืน เครื่อง 4,800
แล้วไม่ใช่รถคุณไปตอบแทนเขาได้ไง
หมายถึงความแรงเหรอ หมายถึงความแรงนี่เหรอ ราคา
มันไม่ได้เลยนุ ไม่ได้ว่ะ
อะไร
เนี่ยไอเราซื้อถุงเซเว่นอะไรของอะไร
ไม่ได้จริงๆ
โอเคทุกคนไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับเจอกันช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ไปพักผ่อนกินข้าวแล้วก็จะเตรียมงาน Happy Birthday ในช่วงภาคบ่ายนะครับไปลานิดนึง ก็เจอกันช่วงบ่าย
ก็เจอกัน live stream ช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย ตั้งแต่รับรถแล้วก็มาวัดมาทำบุญด้วยกันนะคะ มาเอาบุญ พร้อมๆกันนะคะ พี่ๆก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณถ้าไม่มีพี่ๆก็ไม่มีรถคันนี้ไม่มีเจ้ายักษ์คันนี้นะครับก็ขอบคุณกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญเลยถือว่าเป็นสะพานมาสู่